แล้วชันโรงคืออะไรล่ะ ชันโรงเป็นแมลงในกลุ่มผึ้งที่อยู่ในวงเดียวกับผึ้งทั่วไป ชันโรงมักอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มในโพรงไม้หรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆ และมีพฤติกรรมสร้างรังและผลิตน้ำผึ้งเช่นเดียวกับผึ้งทั่วไป ชันโรงมีลักษณะตัวเล็กกว่าผึ้งทั่วไปประมาณ สามถึงห้า มิลลิเมตร ไม่มีเล็บใน แต่จะกัดเมื่อถูกรบกวน สร้างรังจากเรซินหรือชัน ผสมกับขี้ผึ้ง จึงเรียกว่าชันโรง และนี่คือกล่องเพาะเลี้ยงชันโรงค่ะ แต่กล่องแบบทั่วไปก็มีข้อเสียเรื่องอุณหภูมิภายในไม่คงที่และระบายอากาศได้ไม่ดี เพราะถ้ากล่องไม่มีรูระบายอากาศเพียงพอจะทำให้เกิดความอับชื้นและเชื้อรา ซึ่งเป็นอันตรายต่อรัง โดยประโยชน์ของชันโรงคือการผสมเกสรพืช มีบทบาทในการช่วยผสมเกสรพืช ทำให้ได้ผลผลิตที่ดีขึ้น สร้างรายได้ ปัจจุบันมีการเพาะเลี้ยงเชิงเศรษฐกิจ สามารถสร้างรายได้จากการขายน้ำผึ้ง รังและพันธุ์ เราจึงอยากให้คนโดยทั่วไปสามารถนำมาเลี้ยงได้ในครัวเรือน โดยเป็นรูปแบบที่สามารถใช้เป็นของตกแต่งภายในสวนได้ และยังมีประโยชน์อีกด้วยค่ะ